ดิฉันเป็นคนอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี อยากให้รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์มาเที่ยวที่อำเภอเสาไห้บ้างค่ะ อู
โอ้้ได้เลยขอมาแบบนี้สองเราก็ต้องจัดให้จริงไหมจ๊ะเกด ตอนนี้นายก็อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียน หรือเสาร้องไห้ภายในวัดสูง ที่มาของอำเภอเสาไห้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเกดก็อยู่ที่วัดพะเยาตำบลสาราลีไทยอำเภอเสาไห้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดสูงเสาไห้และพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหลังเกดนี้นะคะ ก็คือหลวงพ่อทองคำค่ะ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ กับชาวเสาไห้ค่ะ ฮัลโหล
เกดเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราไปเจอกันที่ตลาดเสาไห้ตรงเทศบาลเสาไห้นะจ๊ะ
โอเคได้ค่ะพี่น้อยไปเลยจ้ะ
โอเคจ้า นี่เกดอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมที่สระบุรีเนี่ยถึงได้มีผ้าจกโบราณ
อืม ใช่ค่ะงงอยู่
อืม
ที่มีเนี่ยเพราะว่าในพื้นที่
ค่ะ
อพยพมาจากเชียงแสน มา
อืม
อืม
อยู่ที่เสาไห้สระบุรี แล้วก็
อืม
ผ้าจกเนี่ยเสาไห้มีเป็นหนึ่งนับเป็นหนึ่งใน8เมืองเชียงแสนที่อพยพลงมาสมัยรัชกาลที่1
ค่ะ อืม ค่ะ
แปดเมืองนี้มีอะไรบ้างคะพี่
200 กว่าปี
อืม
8 เมืองนี่ก็จะมีเชียงใหม่ที่แม่แจ่ม
เจี๊ยบพอจะทราบไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
มีลำปาง
ค่ะ
มีแป้มีน่าน
อืม
มีอุตรดิตถ์
อืม
ค่ะ
มีสระบุรี มีราชบุรี
อืม
แล้วก็มี
อืม
อืม
สีคิ้ว
อืมค่ะ
อืม
พี่เจี๊ยบมีหน้าที่ที่จะสืบสาน
ค่ะ
ด้วยกันต่อขึ้นมาใหม่เพราะว่าผ้าเหล่านั้นนะอายุ150ปีขึ้นไปแล้ว
ก็อาจจะมีผุพัง
ค่ะ
ใช่ค่ะมันจะ
มีอะไรไป
อืม
ปังขึ้นไปทุกวันแล้ว ผ้าสิ้นติดจกอันนี้ในเสาไห้บ่มีผู้สืบทอดมา150ปี
โอ้
ไม่มีโอ้โหหายไป
หายไปคือ 150
หายไปเลย
เลย
ปี
คนต่อบ่เหลือ
ค่ะ
อ๋อ
เหลือแต่ผ้าเก่าที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ต่ออัน
อ
อ๋อพอืหลังจากนั้นก็คือพี่เจี๊ยบก็เอามาศึกษาลายผ้า
ม
ใช่ค่ะ
อืม
เขาตั้งกลุ่มกัน10กว่าคนเพื่อที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูกันต่อผ้าจกขึ้นมาใหม่แหมข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ